สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาสังคมนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โดยคุณครูพนิดานะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเนื้อหา เด็กๆมาเรียนรู้จุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 คือ บอกวิธีการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้ 2. ปฏิบัติตนตามหลักโอวาท 3 ได้ 3. สื่อสารและเผยแพร่และนำไปปฏิบัติได้ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้เราทำความชั่ว ให้เราทำแต่ความดี แล้วท่านยังสอนให้เราทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข การฝึกจิตที่บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งบางคนที่ควบคุมจิตใจของตนเองไม่ได้ มักจะแสดงพฤติกรรมของตนเองออกมา เช่น อารมณ์ก้าวร้าวนั่นเองนะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรฝึกปฏิบัติเป็นประจำนะคะ เพื่อพัฒนาสมอง การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์หมายถึง การทำจิตใจ ให้สะอาดปราศจากกิเลส ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. คือการสวดมนต์ 2. การฝึกนั่งสมาธิ การสวดมนต์นะคะ หมายถึงการทำจิตใจ ให้มีสมาธิ ดังนั้น พุทธศาสนิกชนจึงควรสวดมนต์ก่อนเข้านอน และหลังทำสิ่งต่างๆ เป็นการแสดงความเคารพ นอบน้อมต่อพระรัตนตรัย และทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ 2. การนั่งสมาธินะคะ เป็นการฝึกทำจิตใจให้สงบ เช่น การนั่งสมาธิโดยกำหนดลมหายใจเข้า ออก เพื่อให้จิตใจเป็นสมาธิผ่องใสบริสุทธิ์ จากเรื่องเศร้าหมองต่างๆนะคะ ดูจากรูปนะคะ เด็กๆก็จะนั่งสมาธิกัน การที่นักเรียนสวดมนต์ก่อนทำสมาธิมีผลดีอย่างไรคะ ข้อที่1คือทำให้จิตมีความพร้อมในการทำงานนะคะ 2 เป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย สรุปนะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ การปฏิบัติตนในการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ตามคำสอนในพุทธศาสนาเป็นการฝึกทำจิตใจให้สงบ มีสติ ไม่คิดฟุ้งซ่าน ปราศจากกิเลสที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ขุ่นมัว เพื่อทำให้มีความสุขในการดำเนินชีวิต เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากความรู้ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ง่ายๆนะคะ ด้วยตนเอง แล้วก็ฝึกบ่อยๆ จะทำให้เด็กๆนั้นนะคะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส มีความสุขในการดำเนินชีวิต และสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำต่อไปนะคะ ก็คือให้เด็กๆทำใบงานในสัปดาห์ที่ 11 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ